ส่องชีวิตหลังแต่ง แมทภีรนีย์ หวานเรียบง่าย สามีคลั่งรักสุดๆ ขึ้นแท่นเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆสำหรับนางเอกลูกครึ่ง แมทภีรนีย์ ซึ่งชีวิตตอนนี้แฮปปี้ขึ้นมาก หลังสามีสุดเลิฟ เฟม พิมาเดช ศิวพรพิทักษ์ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ล่าสุดมีภาพน่ารักน่ารักของสาวแมทกับสามีควงคู่กันไปทานกินหมูกระทะข้างทาง แต่งตัวสบายๆง่ายๆ แถมหน้าสดไร้เมคอัพอีกซะด้วย ลุคนี้ใครเห็นเป็นต้องตกหลุมรักกันรัวๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็ได้มีคอมเมนต์ของเหล่าแฟนคลับบอกกันมาอย่างมากมายเช่น จริงๆเราว่าแมทเขาหน้าสวยเก๋ตั้งแต่ไหนแต่ไรหุ่นดีเอวบางมาก ตอนนี้แมทก็คงอยากใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ดูไม่เหวี่ยงเหมือนตอนเขาใหญ่เนาะ แฟนคุณแมทเขาก็เรียบง่ายนะคะ ไม่เจ้ายศเจ้าอย่างดีเหมาะสมกันค่ะ เรียกว่ารักครั้งนี้ทำแฟนคลับถูกใจมาก ชมกันใหญ่เลยละค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ